สวัสดีครับ คุณผู้ชม Headlightmag ทุกท่านครับ Jimmy ธนเทพธเนศนิรสัยกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราอยู่กันกับ2สีพี่น้องเมืองน้ำหอมจากแดนฝรั่งเศสนะครับ Peugeot 3008 และ 5008 คำถามคือ คันไหน 3008 คันไหน 5008 วิธีมองง่ายมากครับ ถ้าท้ายสั้น 5 ที่นั่งคือ 3008 ถ้าท้ายยาว 7 ที่นั่งคือ 5008 มาถึงช่วง 3 เด่น 3 ด้อยกันนะครับ จุดเด่นของ Peugeot 3008 และ Peugeot 5008 นั้น มีด้วยกันอยู่ 3 ข้อดังนี้นะครับ แน่นอนข้อแรกเนี่ยการบังคับควบคุมทั้งเรื่องของพวงมาลัยและก็เรื่องของช่วงล่างรวมทั้งไปถึงเรื่องของการตอบสนองของแป้นเบรกนั้น จัดอยู่ในระดับต้นๆของกลุ่ม ในช่วงความเร็วต่ำนั้นน้ำหนักพวงมาลัยนั้นเบากำลังดีนะครับ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดี น้ำหนักในช่วงความเร็วเดินทางความเร็วปานกลางนี้นะครับการบังคับเข้าโค้งต่างๆนั้นทำได้แม่นยำแล้วก็คล่องแคล่วคล่องตัวดี ในช่วงความเร็วสูงนั้นน้ำหนักพวงมาลัยนั้นดีงามผมสามารถปล่อยมือจากพวงมาลัยได้นะครับนานถึง5วินาทีทั้งที่ความเร็วอยู่ในช่วง top speed ส่วนช่วงล่างนั้นเนี่ยคู่นี้เขาจะมีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับจำง่ายๆเลย ตัว 3008 นั้นช่วงล่างจะกระเทือนในช่วงความเร็วต่ำนะครับหรือว่าเวลาที่เจอพวกหลุมบ่อเล็กๆน้อยๆเนี่ยชัดเจนกว่า 5008 5008 นั้นแน่นอนครับเซตมาเพื่อที่จะเป็นรถครอบครัวดังนั้น ความนุ่มนวลการซับแรงสะเทือนต่างๆนั้นจะทำได้ดีกว่าประการที่2นะครับจุดเด่นของ 3008 และ 5008 ก็คือเรื่องของการเก็บเสียงที่เรียกได้ว่าทำได้ดีเป็นอันดับต้นๆของกลุ่ม CSUV กันจุดเด่นที่3ของ 3008 และ 5008 ก็คือการเป็นรถยุโรปที่มีราคาถูกที่สุดในตลาด 3008 นั้นราคาเริ่มต้นที่ 1,549,000 บาท และไปจบที่ 1,699,000 บาท ส่วน 5008 นั้นราคาเริ่มต้นที่ 1,749,000 บาท และตัวท็อปไปจบที่ 1,899,000 บาท ทีนี้เรามาดูจุดด้อย 3 ประการของทั้ง 3008 และ 5008 กันดีกว่านะครับ ประการแรกก็อยู่ที่การออกแบบ Interior มีความใช้งานยากอยู่ประมาณหนึ่ง คือมันสวยแหละครับ แต่ว่าในความสวยงามนั้นมันแอบใช้งานค่อนข้างจะยาก แล้วก็ที่สำคัญคือมันก็ชวนให้เกิดการละสายตาจากท้องถนนอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เครื่องปรับอากาศยังทำงานค่อนข้างช้าเกินไปเมื่อเทียบกับสภาพอากาศของคนไทยและความใจร้อนของลูกค้าบ้านเรานะฮะ ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ ตัวพนักศีรษะนั้นก็ค่อนข้างจะแข็งไม่ว่าจะเป็นเบาะหน้าหรือเบาะหลังนั้นพนักศีรษะแข็งทั้งคู่เลย ประการต่อมาก็คือราคา จุดที่เรียกว่าทำให้ชวนเกิดความรู้สึกอยากซื้อจริงๆ ก็คือมี blind spot monitoring system นะครับที่กระจกมองข้าง และอีกจุดหนึ่งก็คือ lane keeping assist ที่มีแถมมาให้ ส่วนนอกนั้นผมมองว่าบรรดาอุปกรณ์ต่างๆที่ให้มานั้นค่อนข้างจะ plain ๆในระดับเท่าๆกันกับบรรดารถญี่ปุ่นทั่วๆไปในกลุ่มเดียวกันนั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามผมมองว่าส่วนตัวเนี่ย 3008 กับ 5008 เป็นรถที่ค่อนข้างจะน่าใช้เลยทีเดียว เปอโยน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับคุณถ้าเกิดอยากจะเริ่มมองหารถยุโรปไว้ใช้งานสักคันหนึ่ง Jimmy ธนเทพธเนศนิรัศยกับ Headlightmag Clip นะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ